Honda เตรียมเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ใหม่มากกว่า 6 รุ่นในครึ่งปีหลัง 2024 นี้ หลังจากที่เมื่อวานไทย Honda ได้เปิดตัว 2025 Forza 350 ปรับ Minor Change จอสี รวมไปถึง Scoopy Hello Kitty Limited Edition ซึ่ง MotoRival เราได้ทำคลิปพาชมพรีวิวไปแล้วทั้ง 2 รุ่น ถ้าเกิดยังไม่ได้รับชม ก็สามารถย้อนไปรับชมกันก่อนได้ ในงานแถลงนโยบายเมื่อวานนี้ครับ ทาง Honda เนี่ยได้เปิดเผยข้อมูลสำคัญก็คือว่าจะเปิดตัวรถใหม่ในปี 2024 ทั้งสิ้น 8 รุ่น ซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็นับว่าเปิดไปแล้ว 2 รุ่น ดังนั้นครับจะเหลืออีก 6 รุ่นที่จะเปิดภายในครึ่งปีหลัง 2024 ทาง Honda ยังบอกอีกว่าเขาตั้งเป้าการขายทั้งปีนี้อยู่ที่ 1,360,000 ถึง 1,400,000 คัน จากการประเมินตลาดรวมมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยปีนี้คาดการอยู่ที่ 1.7 ล้าน ถึง 1,750,000 คัน เนื่องจากในครึ่งปีแรก 2024 นี้ครับ ทาง Honda เนี่ยขายไปแล้วถึง 790,000 คัน จากตลาดรวมทั้งสิ้น 900,000 คัน และเมื่อเทียบเป็นราย segment ยอดฮิตอย่างรถ AT ก็จะพบว่าครึ่งปีแรกทาง Honda ขายไปแล้วมากถึง 340,000 คัน จากตลาดรวมรถ AT ทั้งประเทศที่ขายไป 460,000 คัน และแน่นอนเลยครับว่ารถใหม่ที่เหลืออีก 6 รุ่นนี้ Honda ไม่ได้บอกว่าเป็น All New หรืออย่างไร แต่ที่แน่ ๆ ครับ Big Bike จะไม่ถูกนำมานับรวม เนื่องจากปีนี้หลายคนก็คงจะทราบกันดีนะครับว่าทาง Honda ยังไม่มีการเปิดตัวรถใหม่เลยตั้งแต่ต้นปี โดยเฉพาะ Big Bike เนี่ยซึ่งปกติจะเปิดในอีเวนต์สำคัญอย่างช่วง Motor Show หรือ Motor Expo แต่ช่วง Motor Show ที่ผ่านมาก็ยังไม่มีการเปิด Big Bike เลย ทางผู้บริหารครับได้บอกว่าปีนี้มีการเปิด Big Bike แน่ ๆ แต่บอกไม่ได้ว่ากี่รุ่นแล้วก็จะเปิดตัวเมื่อไหร่ ตรงนี้ต้องรอดูติดตามกันต่อไปสำหรับเหตุผลนะครับ ก็คือว่าตั้งแต่ต้นปีมานี้สภาพเศรษฐกิจทำให้ตลาด Big Bike เนี่ยมันหดตัวลง ยอดตกลงไปกว่า 20%ในครึ่งปีแรก แต่อย่างไรก็ดีถ้าเป็นรถ Big Bike Premium ที่ทำราคาตลาดบนๆ จะไม่ได้รับผลกระทบ ทาง Honda ได้บอกว่านอกจากการที่จะเปิดตัวรถ Big Bike ใหม่ในครึ่งปีหลังนี้แล้ว ก็ยังคงกลยุทธ์เน้นกิจกรรมกับลูกค้าให้มีครอบคลุมอย่างต่อเนื่องในทุก segment เหมือนเดิม สรุปเลยก็คือว่าอีก 6 รุ่นใหม่เป็นรถเล็กครับในครึ่งปีหลังนี้ แล้วก็ยังไม่นับรวมรถ Big Bike อีก ดังนั้นจะต้องมีเปิดอย่างน้อย 7 รุ่นแน่ๆ เพื่อนๆคิดเห็นว่าน่าจะเปิดตัวรุ่นอะไรในครึ่งปีหลังยังไงก็คอมเมนต์บอกให้พวกเราได้รับรู้กันได้เลยสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนี้ด้วย เอาเป็นว่ายังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนครับ ติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วย วันนี้ผมพลก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ